สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 099 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์นะคะพี่ๆขาวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ 1 ชุดนะคะพี่ๆขา30 รายการเปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีนะคะ 0990841561 0925439610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นค่ะรายการที่1จะเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มค่ะเป็นเหรียญพัดครูบาบุญชุ่มนะคะด้านหลังเขียนว่าวัดพระธาตุดอนเรืองค่ะหลังยันอักขระแบบนี้นะคะรายการที่2เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะเสมาพระพุทธชินราชหลังอกเราค่ะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกค่ะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ3เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ผ่านนะคะมีตอกโค้ดด้วยค่ะมาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะรายการที่4เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมพิมพ์ขี่สิงห์นะคะด้านหลังเป็นพิมพ์ขี่ช้างแล้วก็5มาบ้านเดียวกันจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมค่ะเป็นเนื้อดินตรงนี้หลวงพ่อเดิมนะคะหลังยันค่ะปิดคู่300 บาทได้เลยนะคะ6จะเป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะมาพร้อมกรอบสแตนเลส7จะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ2460นะคะรุ่นแรก รายการที่ 8 เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาค่ะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์เลื่อนสมณศักดิ์สิทธิ์สร้างถวายนะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขด้วยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลยค่ะ 9 จะเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จของหลวงพ่อคูณค่ะ ปี 36 ตอกโค้ดนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาค่ะ 10 จะเป็นตะกรุดโทน กูให้รวย 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 11 จะเป็นเหรียญหล่อพระเจ้า 5 พระองค์ค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วเลี่ยมขอบโบราณหลังยัน หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะคะพี่ขา นี่ เหรียญหล่อพระเจ้า 5 พระองค์วัดหูกวาง 2459 นะคะ 12 เป็นเหรียญไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หลังยันนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 13 รูปหล่อหลวงพ่อโสธร เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ 14 เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน รวยรวยนะคะพี่ขา 9999 นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 15 ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ มาคู่กับ 16 นะคะ มาบ้านเดียวกันเลยค่ะ รูปหล่อ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะ 17 เป็นสมเด็จคะแนนค่ะ แล้วก็ถักแบบนี้นะ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดค่ะ ลงยา ลายเสือ เพชรสี่แควนะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลข เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 19 ค่ะ พระเนื้อผงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระฝังตะกรุด1ดอกค่ะ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นแล้วก็นั่งบนเสือนะคะ ขวามือจะเป็นเลข5ค่ะ ส่วนด้านหลังเขียนว่าวัดบางพระมีอักขระมียันแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ 20 เป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ หลังยันนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท 21 เป็นพระศิวลีค่ะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝังตะกรุดค่ะ 22 เป็นปิดตาค่ะ มีเกศา ฝังตะกรุด หลังยันดวงนะคะ มีเกศาด้วย จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะค่ะ 23 สมเด็จเก่าค่ะ มีเป็นตะไบแบบนี้นะคะ 24 เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ โรยเม็ดพระธาตุ ลงรัก ปิดทอง ด้านหลัง เบญจภาคีค่ะ 25 ค่ะ เป็นซุ้มกอ กระไหลทองนะคะ 26 เหรียญหลวงพ่อรวยลงนั่งพานลงยา รุ่นรวยพันล้าน แล้วก็เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะ 27 ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะ หลังยัน 28 รูปหล่อหลวงพ่อครนวัดบางแสะค่ะ 29 เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมค่ะ ปี 09 30 ค่ะ เหรียญพระพุทธ ทำดีได้ดีเจริญสุข ด้านหลังเป็นนางกวักเจริญสุข เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ